ก็ตอนนี้นะเพื่อนๆเรามีแฟนเพจแล้วนะครับ เรื่องสัตว์นะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆ
ก็มาอยู่กับบ่อโมเดล อันนี้เป็นบ่อ ผ่าศูนย์กลาง 5 เมตร ตอนนี้ก็กำลังกางกระชังเพื่อนๆ ก็ในบ่อนี้ครับ600 ตัวเพื่อน2ถุงเมื่อกี้นะ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปเนี่ยครับเพื่อนๆนะ ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครแล้วครับเพื่อนๆก็มาอยู่กับบ่อโมเดล ที่ผมถ่ายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็คือบ่อผ้าใบนะครับก็บ่อนี้ราคา ไม่เกิน 13,000 บาทนะครับก็บ่อก็ประมาณ 12,000 แล้วก็มีโครงเนาะรอบๆนี้ก็คืออีก1,000 กว่าบาทนะครับก็ประมาณ 13,000 บาท
Okay.
ก็แบบคุ้มมากๆนะใครที่กำลังอยากจะเพาะปลานะครับไปทำฟาร์มทำอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ไม่อยากไปก่ออะไรให้มันเป็นแบบ ถาวร ก็ใช้แบบบ่อผ้าใบก็ได้นะ ขนย้ายถอดสะดวกย้ายไปตรงนู้นตรงนี้นะครับแล้วแต่เลย อันนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะครับก็ร้านผ้าใบแถวบ้านเพื่อนๆก็น่าจะทำได้นะครับอันนี้เป็นบ่อ ผ่าศูนย์กลาง 5 เมตรนะเพื่อนนะแล้วก็สูงประมาณ1 เมตรก็ราคาประมาณนี้นะครับถ้าใครมีงบประมาณ 1,500 บาท 2,000 บาทก็บ่อก็จะเล็กกว่านี้เยอะ ก็แล้วแต่ด้วยนะว่าเราจะไปเพาะปลาอะไรเลี้ยงปลาอะไรนะ กรณีเดี๋ยวจะมาปล่อยปลาให้ดูนะครับก็น่าจะเป็นไอเดียให้ใครได้ไม่มากก็น้อยเลย ใครอยากจะเลี้ยงปลานะไป ไม่มีบ่อดิน ไม่มีบ่อปูนก็ สั่งแบบนี้ก็ได้นะง่ายดี ก็เป็นไอเดียให้ใครได้เยอะเลย โอเคครับก็เดี๋ยวรอปลาสักครู่นะพี่ทีมงานกำลังไปซื้อปลาอยู่เนาะ โอเคครับก็น่าจะเลี้ยงประมาณ500 ตัวถึง700 ตัวนะบ่อนี้นะ ก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าเลี้ยงให้มันแออัดจนเกินไปแม่นเดี๋ยวมันอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะไม่โตนะปลาพวกเนี้ยแล้วยิ่งอยู่เยอะมันจะมีเกี่ยวกับระบบน้ำนี่แหละยิ่งอยู่เยอะขี้ปลาระบบของเสียต่างๆเนาะ ก็บ่อนี้ก็ คุมไม่เรียบร้อยแล้ว เขาเรียกไอ้กันดงกันแดดเรียบร้อยแล้วเพื่อยืดอายุการใช้งานของบ่อเนาะก็ถ้าอยู่ในร่มแบบเนี้ยนะก็6 ปีขึ้นแน่นอนครับระยะการใช้งานเนาะก็ คืนทุนไวๆสำหรับใครที่จะเอาไปเลี้ยงปลาเนื้อนะครับหรือว่าใครจะไปเพาะปลาสวยงามก็ได้ปลามังกรนี่ก็เลี้ยงได้ แล้วแต่เลย ก็โอเคครับเดี๋ยวรอปลาสักครู่นะพี่กำลังจะไปเอาเนาะโอเคเราเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนดูนะครับในการลงปลานะครับครั้งแรกเนาะของบ่อนี้นะครับ แต่ว่าบ่อนู้นมีปลาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายระบบให้ดูด้วยอีกครั้งเนาะว่าทำไปเท่าไหร่นะครับระบบก็มี ระบบให้อาหารอัตโนมัติเพื่อนๆนี่ ก็ ให้วันละกี่เวลาก็ตั้งได้นะครับแล้วก็มีระบบออกซิเจนรอบบ่อเลย ก็มาจากปั๊มตัวนู้นแล้วก็มีระบบวัดค่าน้ำนะครับค่าออกซิเจนในน้ำ วัดค่าอุณหภูมิอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะไปอธิบายอีกรอบนึงว่าทำไปทั้งหมดกี่บาทนะพวกระบบพวกนี้เนาะเผื่อใครสนใจนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวรอปลาสักครู่เนาะ ว่าได้ปลาอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ได้มากี่ตัวในราคาเท่าไหร่ด้วยเนาะโอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับเพื่อนๆตอนนี้ปลามาแล้วอันนี้ปลาอะไรนะพี่
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมนะถุงละกี่ตัวไม่รู้อันนี้
เดี๋ยวลองนับดู
ก็ไซส์ประมาณ1 นิ้วเพื่อนอันนี้นะก็ได้มา2 ถุงก็ได้มาฟรีนะครับอันนี้พี่เขาทำวิจัยอยู่นะรู้จักกันเลย นี่เดี๋ยวเราจะเอามาแช่น้ำไว้ก่อน500 ตัวนะก็ อย่างนี้เขาเลี้ยงกันกี่เดือนพี่รักฝ่าเขาจะจับกันได้เนี่ย โอ้7-8 เดือนเลยนะแล้ว ที่บ่อนี้เขาเลี้ยงอะไรบ่อดินเหรอพี่ อ๋อ บ่อดินบ่อดินอันนี้เราจะมาเลี้ยงใน บ่อผ้าใบนะมันก็วันนี้มันจะดูมืดๆหน่อยนะมืดนะเพราะเขามุงหลังคานะ ก็ มันจะมีฝั่งที่มุงกับฝั่งที่ไม่ได้มุงนะอันนี้จะสว่างมาหน่อยเนาะไอ้ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับคราวก่อนนี้เนาะ อันนี้ก็ลงน้ำใหม่เลยดูดน้ำมาจากฝั่งนู้นฝั่งนู้นเป็นบ่อน้ำนะแม่นะดูดน้ำเข้ามา โห มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นตัวปลานะเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะมาปล่อยปลาให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมา เจาะลึกตรงนี้นะระบบต่างๆนะว่า ระบบให้อาหารอัตโนมัติ วัดค่าอุณหภูมิแล้วก็ปั๊มต่างๆนี่มันประมาณกี่บาทนะเมื่อนะใครสนใจเนาะเดี๋ยวผมจะลอง สอบถามราคาแบบทำเองนะอันเนี้ย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เรา กำลังจะปล่อยปลานะครับแต่ว่าเราจะเลี้ยงไว้ในกระชังก่อนเพราะว่า ปลามันตัวเล็กถ้าสมมติว่าปล่อยไปบ่อใหญ่เนี่ยมันก็จะไปแบบไปทั่วเลยเขาเนี่ยก็จะไม่รู้นะว่าปลามันโตไปเท่าไหร่แล้ว1 เดือนอะไรแบบนี้เนาะถ้าอยู่ในกระชังก็ยัง ควานหาง่ายหน่อยนะดึงขึ้นมาก็รู้แล้วนะว่าปลาไซส์ขนาดไหนแล้วอะไรแบบนี้เนาะ พี่ก็ทำวิจัยนะครับเกี่ยวกับปลานะครับเกี่ยวกับกุ้งอะไรแบบนี้นะ ก็ ไอกระชังนี้ก็ ใหญ่อยู่นะเพื่อนนะไซส์นี้ก็ประมาณ250 บาทนะเอาไปเลี้ยงปลาในแม่น้ำในคลองได้นะครับอันนี้นะ เป็นปลาทับทิม เดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะสอบถามเนี่ยว่าไอ้เครื่องให้อาหารอัตโนมัติเนี่ย เขาทำเองเลยลงทุนไปกี่บาทนะสมมติว่าใครอยากจะทำนะแล้วก็ มีความรู้นะในการต่อไฟเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถทำได้นะเนี่ย อันนี้ก็ใช้ถังนะครับถังกี่ลิตรนะพี่ตั๊กอันนี้
ถัง
ถัง30 ลิตรเพื่อนๆในนี้ก็จะมีอาหารอยู่นะครับเวลาอาหารหมดเขาก็จะลากนะไปเติมนะ แล้วก็จะเป็นระบบอัตโนมัติหมดเลย กี่บาทเดี๋ยวผมจะสอบถามพี่เขาเนาะเผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะครับ ใครที่อยากจะได้เป็นงานเสริมหรืออะไรแบบนี้นะอันนี้ก็มีด้วยมีแบบตัวยิงก็มีนะยิงเอาแบบเมื่อกี้มันเป็นแบบหมุนนะครับอันนี้แบบเป็นยิงใช้ลมนะครับ ใช้งานทำงานเหมือนกันครับเพื่อนๆอันนี้เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มลมเนาะให้ออกซิเจนทั้งสองบ่อใครที่ดูEP แรกนะครับ ก็จะไอ้นี้ได้ดูไปบ้างแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะมาสอบถามพี่นะว่าลงทุนไปประมาณกี่บาทนะอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีระบบนะครับ วัดค่าน้ำต่างๆนะออกซิเจนในน้ำ แล้วก็มีอุณหภูมิในน้ำนะครับแล้วก็ค่า pH วัดค่ากรดด่างอะไรแบบนี้เนาะก็วัดได้3ค่านะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยววันนี้เผื่อใครอยากรู้นะว่าเขา เนี่ยเห็นอย่างนี้เพื่อนๆ คงจะคิดว่าน่าจะหลายตังค์นะแต่เดี๋ยวเราจะมาถามแบบ คนที่เขาทำเองเนาะแล้วก็ทำเองจริงซื้อมาทำเองหมดเลยนะทุกขั้นตอนนะครับก็น่าจะถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะเพื่อนนะโอเคครับเดี๋ยวไปปล่อยปลาก่อนนะโอเค
Okay. Yeah.
ตอนนี้ก็กำลังกางกระชังเพื่อนๆจะเลี้ยงอย่างนี้ไปก่อนนะครับเพราะปลามีขนาดเล็กมาก1 นิ้วเอง ไหน ขอดูปลาหน่อยครับนี่ครับ เอามาตรงสว่างสว่างให้เพื่อนๆดูเนี่ยไว้นี่ก็ได้ เดี๋ยวดูปลาทางนี้เนาะตรงสว่างสว่าง นี่ครับเพื่อนๆปลาทับทิม ไซส์ประมาณ1 นิ้ว ถุงก็จะขุ่นๆหน่อยเนาะ ก็ ใครที่กำลังมีไอเดียนะครับอยากจะทำ เลี้ยงปลาเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ยังไม่มีที่เนาะไม่มีบ่อดินอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ไม่อยากไป สร้างนะครับบ่อคอนกรีตให้รกบ้านรกช่องนะก็ บ่อผ้าใบก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบนะครับ ที่แบบหาซื้อได้ง่ายๆนะแล้วก็ เก็บย้ายง่ายแน่นอนวันไหนไม่อยากเลี้ยงก็รื้อออกถอดออกได้นะแม่นะก็ราคาไม่แพงครับบ่อนี้ก็ ใหญ่มากๆ 13,000 บาทครับรวมโครงเนาะ ตอนนี้กำลังกางกระชังอยู่เพื่อนเดี๋ยวขอไปกางกันนะโอเค ก็ตอนนี้นะครับกางกระชังเรียบร้อยนะเพื่อนนะก็ กางไว้ฝั่งหนึ่งของบ่อนะครับ ก็ตอนนี้กำลัง จะ ทำการปล่อยปลานะครับก็เอาน้ำเข้าไปก่อนนะเพื่อนนะกันปลานอกน้ำนะครับ แล้วก็แช่ไว้สักพักนึงนะ ก็2 ถุงนี้ก็500 ตัว
เดี๋ยวมานับกันนะ
เดี๋ยวเราจะมานับปลา <laughs> นับไม่ไหวเลยนะก็เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะแม่นะ2 เดือน 3 เดือนนะว่าปลามันตัวใหญ่ขนาดไหนนะ ก็ ถ้าซื้อไซส์เนี่ยนะก็พี่เขาบอกว่าประมาณ7 เดือนนะครับถึงว่าจะเก็บขายได้เนาะ อันนั้นเขาเลี้ยงในบ่อดินนะครับอันนี้เป็นบ่อผ้าใบนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า6 เดือน 7 เดือนมันตัวมันจะไปขนาดไหนนะครับ ก็ถ้าขายตามตลาดก็ต้องมี 7-8 ขีดนะ ถึงจะแบบ ซื้อขายกันโอเคหน่อยเนาะพี่เนาะ 7-8 ขีดก็ลงหม้อพอดีนะ
เราขายประมาณน่าไซส์7-8 ขีด ไซส์ปานกลาง
อันเนี้ยเขาถ้าสมมติเขาซื้อขายกันเนี่ยตัวขนาดนี้ประมาณกี่บาทอ่ะพี่ตั๊กนี่
ประมาณ70 ตังค์ 80ตังค์
อ๋อประมาณ70ตังค์นะครับ ตัวไม่ถึงบาทนะเพื่อนนะก็ โอเคอยู่นะครับก็ปลาค่อนข้างโตแล้ว ก็ผมว่าถ้าไปลงบ่อดินก็มีสิทธิ์รอดสูงนะครับเพื่อนๆไซส์นี้ ก็ไซส์ประมาณ1 นิ้วเลย โอเค ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอปรับสภาพน้ำให้กับน้องปลานะ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเรากำลังจะทำการชั่งน้ำหนักปลานะเพื่อนนะว่าปลาไซส์เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ อย่าง100 ตัวหนักเท่าไหร่นะเราจะเก็บข้อมูลนะพี่จะทำวิจัยด้วยนะนี่เป็นเครื่องชั่งนะ เป็นการเก็บข้อมูลในการเลี้ยงนะครับก็ไซส์ประมาณนี้เลย อย่างเงี้ยอัตราการรอด น่าจะเยอะกว่านะเพื่อนๆนะปลามันค่อนข้างโตแล้วนะครับ นิ้วนึงแล้ว นี่ ตัวละ70สตางค์นะเพื่อนนะไม่ถึงบาท เดี๋ยวไปถ่ายไกลให้ดูครับ อ้าวล่วง ปลาดิ้นเพื่อนๆปลาดิ้นเอ้ย
ตัวเนี้ย
นี่ช่าง
2 กรัม
เราก็ ตอนแรกเราจะชั่ง แก้วนะครับรวมน้ำเนาะอันนี้มีปลาเข้ามานะครับ โอเคเป็นการเก็บข้อมูลนะครับอันนี้ก็คือ3 กรัม แล้วเดี๋ยวอีกกี่เดือนมาวัดอีกทีนะพี่นะมาชั่งอีกทีหนึ่ง ประมาณกี่เดือนเอ๊ะ
เก็บทุกๆเดือนนะ
อ๋อเก็บทุกๆเดือนนะเพื่อนนะก็เป็นการทำวิจัยนะของพี่เขาเนาะ ก็ อยากจะแนะนำมากๆนะเพื่อนนะบ่อ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีทุนสัก10,000นี่ก็สามารถทำได้นะบ่อไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้เพื่อนๆนะก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันนะ ถ้าบ่อเล็กก็1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทก็มีแล้วนะครับ ก็สามารถเลี้ยงปลาได้เหมือนกันนะครับ แต่เนี่ยบ่อใหญ่นะครับก็ค่อนข้างเลี้ยงปลาได้เยอะนะครับแล้วก็หลายชนิดนะเพื่อนนะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกกุ้งนี่ก็ต้อง เปิดออกไว้ตลอดเวลานะเพื่อนนะก็ จะลงทุนสูงไว้หน่อยผมว่า <laughs> ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากจะลองนะครับอยากจะทดลองนะครับก็ เป็นไอเดียให้ใครได้ไม่มากก็น้อยเลย แล้วก็ลงทุนไม่เยอะด้วยไม่ต้องบ่อใหญ่ขนาดนี้เพื่อนๆผมว่าเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะครึ่งหนึ่งก็ได้นะเนี่ย ครึ่งหนึ่งของบ่อนี้ก็สามารถเลี้ยงอะไรได้เยอะแล้ว ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็สูงประมาณ เมตรนึงเนี่ยโอ้โห ก็บ่อนี้15 คิวนะเพื่อนนะก็15,000 ลิตรเลย โอ้ย ก็ค่อนข้างใหญ่แล้วเพื่อนตัวนี้ เกือบ2 นิ้ว โอเคครับประมาณนี้นะในการ ที่จะปล่อยปลานะแล้วก็พี่ก็ต้องเก็บน้ำหนักปลาแบบนี้นะเพื่อนนะก็ทำวิจัยด้วยอะไรด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ การเจริญเติบโตนะ เดือน2 เดือนนะว่าโตไปถึงไหนแล้วนะ เผื่อ ใครมองเป็นแนวทางนะครับอาชีพส่งอาชีพเสริมนะไปวางบ่อนี้หลังบ้านก็ได้นะหรือว่า ใครมีป่ายงป่ายางป่ายูคานะไปวางจำแซมไว้นะครับ เป็นรายได้พิเศษได้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวปล่อยปลาเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูระบบตรงนู้นเนาะมันลงทุนเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ ใครที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้เนาะ เผื่อเป็นใครทำเองไม่ได้เผื่อพี่เขารับทำนะในราคาแบบกันเองกันเองอะนะเพื่อนเนาะ โอเคครับประมาณนี้นะถูกกว่าที่อื่นแน่นอน
3 4 4 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 5 2 3 5 4 5 5
ก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าพี่เขานับทุกตัวนะเพราะว่าเป็นการเก็บข้อมูลนะครับ ก็ถ้า เลี้ยงแถวบ้านเราก็เทไปเลยนะอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็ จะเก็บข้อมูลนิดนึงนะว่าลงไปกี่ตัว รอดเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะ ก็ทำวิจัยนะ
17 18 17 18 19
ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ทำการนับยอดนะเรียบร้อยแล้ว ก็ในบ่อนี้ครับ600ตัวเมื่อ2ถุงเมื่อกี้นะ ทั้งหมดมันคือ600ตัว ก็เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับอีกเดือน2 เดือนนะว่ามันจะโตขนาดไหนนะเพื่อนๆจำมันไว้นะไซส์ขนาดนี้อ่ะ ก็ตัวละ70สตางค์นะก็ในถุงเมื่อกี้ก็มีปลาตายด้วยเนาะ ปลาตายก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ เยอะมากๆเพื่อนๆ ก็เนี่ยถ้าสมมติเลี้ยงจริงโอ้โหเลี้ยงได้มากกว่า600อีกไหมพี่ตั๊กหรือ เต็มๆนี่ถ้าสมมติว่าต้องเผื่อปลาโตด้วยเนาะ ต้องเผื่อปลาโตด้วยนะไม่เป็นไรเพราะว่ามันต้องอยู่ด้วยกันไปประมาณ7 เดือนเลย เขาก็ทำวิจัยนะเพื่อนนะว่า5 เดือนนะครับบ่อไอ้ผ้าใบนะมันจะโตขนาดไหนนะ7 เดือนขนาดไหนนะเขาวัดอยู่ชั่งน้ำหนักอยู่นะประมาณนี้เลย ก็สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นนะครับเป็น เจ้าของธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะผมว่าน่าลองเหมือนกันนะ บ่อแบบ10,000นะครับหรือว่าใครมีงบ 5,000 ก็สามารถซื้อบ่อที่แบบราคาถูกกว่านี้ได้นะเริ่มแบบเล็กๆก่อนก็ได้ครับเพื่อนๆก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยเลย แล้วก็ลงปลาก็โอ้โหไม่กี่บาทเพื่อนๆตัว70ตังค์เนี่ยก็แล้วแต่นะจะลง1,000ก็ได้ 2,000 ก็ได้ ก็โอเคประมาณนี้นะก็ เป็นไอเดียให้ทุกคนแล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดูระบบตรงนู้นเนาะว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะเผื่อ คนทำงานประจำนะก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันโอเค โอเคครับเพื่อนๆมาถึงระบบนะครับภายในบ่อเนาะเดี๋ยวจะมาพูดคร่าวๆนะครับว่าราคาเขาพี่เขาทำไปกี่บาทนะก็จะมีระบบให้อาหารอัตโนมัติอันนี้นะ ทำเองหมดเลยก็มีสองอันนะครับอันนี้ก็ด้วยนะอันนี้สว่างหน่อย ก็จะเป็นเหมือนกันก็จะตั้งเวลาแล้วก็ให้อาหารนะเป็นรอบเนาะ วันหนึ่ง2 ครั้งก็ว่าไป3 ครั้งก็ว่าไปนะแล้วแต่ปลาในบ่อนะว่าเลี้ยงกี่ตัวให้กันกี่รอบอะไรแบบนี้เนาะพี่ตั๊กนี้ ที่ให้อาหารอัตโนมัติตกแล้วเท่าไหร่ครับอันนี้พร้อมระบบเลย
เอาเฉพาะตัวถังยังไม่รวมระบบ ตัว
ชุดนี้
ทั้งหมดเนี่ย แล้วตัวถังให้อาหารมันแล้วแต่ร้านประมาณ100 กว่าบาท
ถัง100 บาทกันเพื่อนแล้วเราก็ตัดนะตัดตูด
ใช่
ข้างบนเอาไว้ใส่อาหารนะเมื่อเวลาอาหารหมดก็เปิดออกแล้วใส่นะครับ
แล้วก็กรวยสแตนเลส12 นิ้ว ราคาที่ประมาณ270
270
แล้วก็พวกข้อต่อ PVC ทั่วไปอันถูกๆก็หลักสักสิบเนาะ
อ๋อถูก ก็จะมีเป็นมอเตอร์กับอะไรนะนี้
อันนี้เราจะมีมอเตอร์ อันนี้เป็นมอเตอร์ของไอ้ที่เล่นกระจกรถอ่ะ
อ๋ออันนี้เรา DIY ขึ้นมานะเพื่อนนะ
ใช่กระจกรถก็ซื้อตามเชียงกงอ่ะ200 กว่าบาท300 กว่าบาท
อ๋อมันก็จะหมุนอาหารออกมาใช่ไหม
ใช่มันจะมีเกลียวใบพัดอยู่ข้างในเป็นเกลียว
อ๋อมันจะเป็นเกลียวใบพัดใช่ไหมนะก็
เป็นเกลียวเกลียวก็100 กว่าบาทประมาณ150
แล้วต้องมีระบบเซ็นเซอร์ตรงนี้เอ้ยมีระบบไอ้ตั้งตรงนี้ใช่ไหมพี่ระบบไอ้ชุดไฟฟ้านี่เท่าไหร่ไอ้ที่ตั้ง
ส่วนตู้ control มันก็จะมี คล้ายๆกันนะก็จะมีเหมือนกัน
อ๋อนี่เป็นตู้ control นี่ครับก็จะตั้งเวลาลิงก์กับโทรศัพท์ได้ไหมพี่เนี่ย
เหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัวสั่งงาน Wi-Fi
อ๋อ
ทางโทรศัพท์
เราอยู่ไหนเราก็ตั้งให้อาหารได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ว่าจะให้เวลากี่โมงกี่โมง
ชุดนี้เท่าไหร่พี่ตกว่าไอชุด control อย่างเงี้ย
control นี้ราวๆประมาณ1,000
เป็นพันไหม เป็นประมาณ1,000นะ
อุปกรณ์ประมาณ1,000
แล้วก็ชุดไอ ที่ให้อาหารอีกเนาะก็รวมๆแล้ว2,000น่าจะอยู่ไหมเนี่ย
ประมาณ2,000อ่ะ
ประมาณ2,000เนี่ยเพื่อนนะ แล้วเราก็ใส่ให้แล้วเราก็ใส่อาหารไว้ด้านบนนะให้มันเต็มตลอดนะแล้วมันก็จะให้ไปตามเวลาที่เราตั้งไว้นะตามกำหนดเลย ก็จะสะดวกสบายขึ้นเยอะนะใครที่ทำงานประจำนะอะไรแบบนี้เนาะ ก็ทำไปนะอาหารก็ให้ไปนะ วันหนึ่งก็มาดูรอบหนึ่งก็โอเคแล้วนะเพื่อนนะ แล้วก็ มีระบบ ออกซิเจนนะก็จะใช้เครื่องใหญ่มากเลย ตัวนี้700 วัตต์นะพี่เขาบอกว่าตัวละ 5,000 บาทนะก็ เหมาะแก่คนที่ ทำฟาร์มปลานะเลี้ยงปลาแบบบ่อขนาดใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็ใช้ถึง2บ่อนะนี่ทำเป็นถังแยกออกไปนะครับใครที่ดู EP แรกนะ ก็อันนี้ก็ประมาณตกประมาณ 5,000 นะเพื่อนนะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็แพงตรงปั๊มนี่แหละ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู ระบบ วัดน้ำต่างๆเนาะที่ ควรที่จะมีนะในบ่อปลาเนาะแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะครับอีกระบบหนึ่งนะก็คือวัดค่าต่างๆในน้ำนี่แหละ ก็บ่อนี้นะครับวัดได้3ค่านะเพื่อนนะ ค่าแรกที่ถูกที่สุดนะก็คือ อุณหภูมิในน้ำอันนี้ถูกสุดเลย100 100 200 300ก็มีแล้วนะ แล้วก็ นี่ครับอันยาวๆนี่คือวัดค่า pH นะครับกดด่างในน้ำนะ เป็นไงอันนี้อันละ 5,000 เลยนะเพื่อนๆนะทำไปเล่นไป <laughs> แล้วอันนี้แพงสุดครับอันใหญ่ๆนี่นะ วัดค่าออกซิเจนในน้ำ ตกแล้วอันละ 10,000 เลยนะเพื่อนนะฟังตอนแรกยังตกใจราคาเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะก็ระบบนี้ก็ ถ้าทำเป็นเรื่องเป็นราวก็ควรจะมีนะ ผมว่า ใครที่เป็นฟาร์มใหญ่ๆก็น่าจะมีกันทุกฟาร์มแหละก็บอกค่าผ่านมือถือนะอยู่ที่ไหนก็สามารถดูได้เนาะ ออกซิเจนในบ่อนี้ต่ำ ต่ำมากๆแล้วก็เปิดออกอัตโนมัตินู่นนี่นั่นเนาะปรับค่าไปเนาะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ บ่อปลานะ ในราคาที่แบบประหยัดสุดๆนะแล้วก็ทำเองได้นะ สั่งร้านผ้าใบแถวบ้านก็ได้ ก็ใครที่สนใจก็ ลองศึกษาแล้วก็ลอง ทำดูได้นะครับมีพื้นที่ว่างๆเนาะไม่ต้องบ่อใหญ่ขนาดนี้นะบ่ออีกครั้งหนึ่ง อยากจะแนะนำจริงๆ ก็ประมาณนี้เลยก็ ซื้อบ่อมานะครับแล้วสร้างโครงขึ้นมานะครับก็ลงปลาได้แล้วเนาะใส่น้ำเข้าไป ก็ระบบพวกนี้ก็ยังไม่ต้องทำก็ได้เพื่อนเราก็เป็นแมนนวลก่อนใช้มือโยนอาหารไปเนาะอะไรไปอย่างนี้ดีกว่า
Okay.
ก็โครงการต่อไปนะเดี๋ยวพี่ก็จะทำระบบกรอง ระบบกรองของ บ่อผ้าใบนี้ขึ้นมานะเพราะว่าการเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมเนี่ยมันต้องใช้เวลาโอ้โหครึ่งปีนะเพื่อนนะฝ่ามันจะได้ไซส์ที่เขาต้องการนะ อะไรประมาณนี้ก็น้ำก็เป็นสิ่งสำคัญครับก็ต้องทำระบบกรองขึ้นมานู่นนี่นั่นนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับถ้าสมมติว่า พี่เขาทำเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆรับชมแล้วกันว่า ลงทุนไปกี่บาทนะ กับค่าระบบกรองอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นค่ารวมๆนะผมก็พยายามบอกเนาะว่าทำอะไรไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะก็เป็นไอเดียนะสำหรับใครที่อยากจะมีบ่อปลาเล็กๆนะที่บ้านนะก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆโอเคประมาณนี้เลย ก็คลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนี่ยครับเพื่อนๆก็ถ้านึกถึงช่องเลี้ยงสัตว์นะก็นึกถึงช่องผมไว้ช่องกันครับเพื่อนๆครับโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆจ้ะ